คือได้ถามคนที่มาสายนี้แนวนี้คือเขาบอกว่าทุกคนที่มาเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะมีลักษณะแบบนี้และถ้าเกิดว่าไปกระทบกระทั่งไปโดนกันบ้างจะไม่โกรธกัน
อา อ๋อ
อา
อันนี้คือแบบว่าในคนที่แบบแนวเนี้ย
เข้าใจกันเข้าใจกัน
เขาจะรู้กัน
ก็ขอให้เข้าใจกันให้ทุกกลุ่มแล้วก็ทั่วถึงกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
กลัวกลัวเหลือเกิน
เออ
ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมคะเรื่องใหญ่ๆยักษ์เดี๋ยวจะให้ดูช่วงหน้าโอ้โห
อา
ทำไมอ่ะชาวบ้านเขาไปเจอขนาดนี้เขาก็กลัวสิคะ
อื้อฮือ
เนี่ย จระเข้ตัวใหญ่ยาวสัก4 เมตรได้โอ้โหคืบคลานแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูปฏิบัติภารกิจจับไอ้เข้ตัวใหญ่กันค่ะ
อืม
ร้านนายอินประกาศรางวัลสุดยอดหนังสือแห่งปีเป็นปีที่ 4 จากนักอ่านที่ร่วมส่งคะแนนโหวตมากกว่า 30,000 คะแนนโหวตแบ่งประเภทรางวัลหนังสือเป็น 9 สาขา และยอดหนังสือขายดีร้านนายอินอีก 1 สาขา ทั้งนี้เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานหนังสือและบุคลากรในวงการหนังสือสร้างผลงานที่ดียิ่งขึ้นต่อไป
ไฮไลท์ที่สำคัญมากก็คือเป็นการรวมตัวกันของสำนักพิมพ์ นักอ่านนักเขียนนะครับนายอินเนี่ยเราต้องการให้ทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยเป็นปีที่หนังสือเนี่ยมีส่วนร่วมในการให้ความสุขแก่สังคมไทย นักอ่านทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่านะครับ